บัตรเอ้ยเธอร้อน เราไปจับล็อก
ผู้บ่าวมารับสาวซากุระ บ่าวแป๊บซี่มารับสาวกลับบ้าน
ไปเลย
<laughs>
ฮะ เนี่ยเจอวันนี้อะ เนี่ยก็เอาวันนี้มั้ง กิน เราเกี้ย
เออเออ แล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้ เรียนตอนนี้ตอนนี้ก็ไม่ต้องจะ เลย เออตอนนี้ เออ ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า เรียกคนนี้
<laughs> อะไรไปนอนตรงนู้น
นะ
เดี๋ยวค่อยนอนเดี๋ยวค่อยนอน เขานอนตากแดดอยู่แล้ว พี่เป๊ปซี่เดินมามีอาการโวยวาย <laughs> มีคนโวยวายหนึ่ง ก็นอนหลบทางเขาก่อนก็รู้อยู่ว่าหนาว เออนอนตรงนั้นแหละนอนตรงนั้นแหละนอนเลยไม่ต้องบ่นเออเออเออนอนไปไม่ต้องบ่น <laughs> เนี่ยค่ะ เป๊ปซี่ มารับซากุระกลับบ้านแล้วพี่ <laughs> เขาเดินผ่านหน่อยเดียวโวยวาย
ไอ้ลูกจะพูดเลย
ไม่ได้ทำอะไรเธอซะหน่อยเขาแค่เดินผ่าน
ตัว
เนี่ยค่ะ มาดู
ก็
อืม
ลง
<laughs>
เท่าเต้ทลายเองเลย คือได้ไหน
จับเอาวะ ดึงเอาเลย เออ ดึงเอา เออ นั่นแหละ
โอ้ยมีกล้วยเนี่ยมันมีกล้วยเลยมีซื้อกล้วยมาซื้อกินไหม
<laughs>
ที่กินกล้วยแล้ว ที่อ้อนกันเร็ว อ้อน
เอว
อ้อนก่อน
แม่ป้อนกล้วยแป๊บซี่ได้นะคะ แป๊บซี่ขอกล้วย
อ้อน
อืม
อยากจะพูดเยอะนะกล้วยตุ่มมัดตัว
<laughs>
รู้ว่าผมก็เรียกว่าจะนาย ดูเยอะแยะถ้าไปดู เยอะไป
เตรียมมาขี้เกียจเตรียมไปขี้เกียจเลิกเอาโม่งไปปัดขี้เกียจกินได้มา
เอ๊ะ
เอ๊ะ
นะก็
มาแล้วครับพี่ครับ
เยอะ
ไป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมาเล่นกับลุงศักดิ์
ดูตัวเธอนี่ดูตัวเธอสิ นี่ดูตัวเธอ ดูตัวเธอ ดูดูดู
อ้าวอยู่เชือกเดียวแล้ว
นะเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ครับ
แก้ว
คุณลุงศักดิ์ครับ
ไปไปไป ไปดิครับเดี๋ยวไปตาม ไปไหม เราวันนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่เขาป้อนกับป้อนไป
ไก่มันจะกิน ไปแล้ว
ไปกินได้ไงก็ไป